สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้บ่ายสามยี่สิบครับ บ่ายสามยี่สิบ
สี่โมงจ้ะ จากให้แบบกับตัน
มาไวครับมื้อนี้ เพิ่นนัดประชุมบ่ายสามครึ่ง สวัสดีครับ
ดูในกลุ่มค่ะ จากแม่ แม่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 
อุ้ย เอฟ ซี น้องหญิงเหรอคะนี่ ใช่ค่ะ เอาไปเดี๋ยวมาเอามาแล้ว
เอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อน
ไปไส
ไปสิพาไปเบิ่งข้างนอกเป็นยังไง
เพิ่นกำลังตั้งบ่ทันแล้ว
ว่า ไปซ่องเบิ่งก็ได้เด้นี่ย่างขึ้นไปนี่ก็เห็นอยู่
ฮะ คุณพ่ออาทิตย์ถือตะกร้าไปแล้ว โอ้ ฝั่งนั้นคือบัวหลายแท้ ป่าบัวเต็มเลยแหม
โชคดีเด้ออายมีแฟนใหม่ก็ให้โชคดี ได้ฮักไอร้อยชีวิต แค่โอก็ดีใจแล้ว คุณน้องบ่หลาย จึงอาย
บ้านมีหยังอยู่
บ่ทันมีดอกเขาบ่ทันมากันดอก
บ่ได้เป็นกู
พีททำอะไรอ่ะ
เวทีกำลัง ตั้งได้หลายแล้วครับเวที
เฮ็ดดีน้ำในทำบุญต่อน้องก็พอใจ แอบหักข้างเดียวเรื่อยไป บ่หวังมีความ จากสิ้นแบบนี้มันบ่ดีละเด้ออาย
สวัสดีครับ
ฟ้าออกมาไฟเทียมถือแดดนาแรงมาแล้ว
เอาเพื่อไปรายการ
รายการมื้ออื่นครับ
ไอ้หนูขึ้นได้จ้ะ
เงินเปลี่ยน
บ่เห็นเพิ่นว่าประชุมก็เลยฟ้าว
การอื่นอันทุ่มผู้ใหญ่บ้านเชิญไป
ครับ
บ่บายรถไฟไหม
อะไรนะ
มื้ออื่นครับ มื้ออื่น
เปิดเลยพัดลมก็เปิดเลย พัดลมก็เปิดเลย
เปิดได้บ่จ้ะ
เปิดได้
สตาร์ทแล้วบ่
ก็เปิดเปิดพัดลมได้แต่มันไม่หมุนไง
ไฟบ่ทันได้ปั่นสิเปิดจั่งใด
ก็ไม่ได้บอกว่าจะหมุนก็บอกว่าเปิดได้ไหม
เปิดได้อีหลีแต่ว่าบ่ติดเด้อติ
เอาแล้วแต่ครับตามสบายเลยถึงเวลาทำงานก็ทำจ้า ไม่ยุ่ง
พัดลมแสงอาทิตย์บ่มีบ่
เอาเอาตับ up to you เด้อ up to you
ป้าหนาว่าบ่แดด
มันแดดอยู่แล้ว
ถ้ารถจากรถมาแดดจ้าเชีย
ยันกอดอยู่ไหม มีฝนไหมวันนี้ ไม่มีโอเคของมึงฟัง
ไม่มีอันนี้ไม่มีฝนจ้า
ไม่ต้องตอบตอบก็ได้
แดดดีครับมื้อนี้
เอาแดดดีป่ะไม่แดดห้อนป่ะไอ้
แดดร้อน
แดดดี จะตากเหงื่อเลยเนาะ เหนื่อยใจ แอะแอะแอะเหนื่อยใจ
ฝากพี่น้องครับ
เหนื่อยใจจริงๆ
ผู้ใดอยากได้บัตรล่วงหน้าวันที่สามสิบสั่งได้เลยครับทางเพจ
รัก ผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา
ตอนนี้
คนโจร
ทยอยส่งไปเรื่อยๆครับ
แต่ตอนนี้ความรู้สึกว่าเมื่อวานนี้
ส่งเป็นรอบ
ลืมหมวกบอ ฮะ ลืมหมวกบอวานเนี่ย
หมวกใคร
หาเอา พอแล้วอ๋อตาแสดงว่าใช่
แม่น้อยล่ะ
ไม่หน่อยอยู่ในโน้ต
บ่
อ้าวไม่เอา
แต่มันก็เช่าหอนแล้วล่ะ
ฉันบ่เข้าใจ
เอามันเอา
การก็คือที่เรา
มื้อแลงครับ อย่าลืม
ล่าสุดช็อตฟิล
ตลาดกินซ่ารังสิต
ไม่หน่อยละ ถามมาน้ำกันมาน้ำกันถามกัน
ไม่หน่อยอยู่ในโลด
บอกว่าแต่แม่น้อยย่างไปทางอื่น ว่าสิสั่งผัดไทย
บ่ายสามครึ่งแปลว่า
แองจี้สั่งผัดไทยมากินเนี่ยแม่น้อยว่า
เอออยากกินผัดไทยอ่ะ
ผัดไทย
อยากกินผัดไทยแล้วล่าสุด
แกบ่อึดดอกอยู่นี่
เสิร์ชหาเลยค่ะผัดไทย ผัดไทยประตูผี
มันจะมีผัดไทย ตรงนี้นี่ อะไรนะผัดไทยโบราณ
เขามาส่งเหรอ
ตรงหมู่บ้านโบราณ
เขามาส่งเหรอ
แต่ไม่รู้ว่ามันถึงหรือเปล่า
แก็บมีใกล้ๆนี่
ทำแกงนั่นแหละแต่ของ
ผมเคยใส่บริการจักเทีย
เราต้องคิดทรงผมไว้แล้วนะ
ส่งผมไปแล้วนะ
อยากได้ทรงไหนคะ
อยากได้ทรงไหน
เดี๋ยวหาทรงผม
เอาอีเพิร์กดีที่สุด
เอาทรงที่เราหาอุปกรณ์ได้ง่ายนะ
มื้อนี้ใส่ เวทีสาวน้อยครับมื้อคืนใส่เวทีสาวน้อยสอง
วันนี้พบเจอกันเลยครับกับเวทีสาวน้อยเพจบ้านแพงนะครับ
เอา
เพจใหญ่ อันนี้เพจใหญ่นะ
ครับ
เพจละ
ไลฟ์สดบ่
มาแล้ว เอา
ไลฟ์สดบ่
แม่น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มาน่ะไม่ทำอะไรนะนุ่น ไปหาดูแต่ผู้ชายคอมบอย
โอ้โห ไป
เกิน
ไม่เลย ไปให้กำลังใจคอนวอย
โอ้ย
คุยกับ เอฟ ซี หน่อยลูก
ค่ะแล้วที่ดับ
น่ารักคือดำเลย
ต้องเปิดไฟไหมเนี่ย
นี่นะคะน้องมาถึงแล้ว
เราไม่ต้องเปิดไฟค่ะแม่ อันนี้ก็จ้ามากพอแล้วนะนี่
อุ๋งอิงตัวจริงสวยมากเลย แต่ช่างแต่งหน้าตัวจริงเข้าจังเอาใครพิมพ์
อันนี้เรื่องจริงค่ะหนูเห็นอยู่หนูเห็นอยู่ในคอมเมนต์เนี่ยขึ้นมาของหนูนี่เห็นอยู่
พี่หมอนอิงตัวจริงสวยมาก
อันนี้ตอแหลใช่เหรอ
บัตรเท่าไหร่ครับวันนี้ยังไม่รู้เลยครับ บัตรหน้างานนะครับ
สองใบแดงครับมีทอน
โอ้ร้อนหาประตูมาอ๋อเขายังไม่เปิด
แต่มันเหลือ
อันนี้เปิดพัดลมเดียว
ตกมาสักประมาณ
ครับสวัสดีครับ
สี่โมงห้าโมงเย็นถึงจะเย็นละ
ค่ะลิงก์ที่พี่นุชตะกร้าที่พี่นุชส่งมามันบอกว่าถูกลบออกไปแล้ว
ก็สี่โมงห้าโมงเย็นก็เย็นละ
มันก็เลยไม่ขึ้น
ฝากพี่น้องครับ
บอกว่าสินค้านี้ไม่มี
สามสิบตุลางานกฐินกะพี่น้อง
ปักตามลิงก์เลยร้านพี่เฟิร์นวรรณภาเลยครับเจ๊
ฝาก อยากซื้อบัตรล่วงหน้าทักได้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลยครับ
เขาบอกวันนี้ลูกสาวมาไว้แท้
หางบัตรลดรางวัลได้ แล้วก็
แล้ว
มื้อทอดวันที่สามสิบเอ็ดมีรถแห่นำครับ
หนูกำลังจะโพสต์ใหม่แล้วหนูปักตะกร้าไม่ได้เพราะว่า
รถแห่จากเสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มครับ
มันปักได้อยู่แต่ว่ามันก็จะ
ร่วมสนับสนุนครับ
สวยอะ
อุ๊ยก็บอกว่า
ไทยรถแห่
โปรด โปรดถ่ายวัตถุเพียงวัตถุเดียว
อ้าว
ใช่
เขาบอกว่าโปรดถ่ายวัตถุเพียงวัตถุเดียวเขาว่า
อยากให้แอดพี่สู่สายยายังไม่มาหรอ
ล่างไว้
เอ้า
จำได้มื้อนั้นตอนเราไปญี่ปุ่นกลับมาแม่นบ่วงสองมาเล่น
แมน
นั่นละแล้วแวะมาขึ้นเวทีแล้วก็กลับ
ขึ้นขึ้นมาขึ้นเวทีอ่ะออกไปที่คนกรี๊ดอ่ะ
เอาดูได้ล่ะนี่ไม่ได้หลอกด้วยนี่ เพื่อเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเราโปรดโปรดถ่ายวัตถุเพียงวัตถุเดียวนี่
มาเด้อค่ะมื้อนี้เรา มาเล่น
ลูกสาวมาแล้วครับ
ภาษารังสิตค่ะพี่น้อง
วัตถุโบราณ
แล้วก็เป็นเวทีใหม่การแสดงใหม่นะคะ
เนี่ยอีกไม่ถึงชั่วโมงเสร็จแล้วนี่วันนี้ไวมากเลยขึ้นไฟขึ้นไฟเรียบร้อย
เขาตั้งกี่
มันไวเพราะหนึ่งสถานที่มันได้
มันเอารถเข้ามาได้ง่ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเนาะ
ได้ ใช่ โมเมนต์รถมันเขาเทียบกันเท่าละสามคันได้ไหม แต่
ถ้าถ้าไหนรถมันเข้าถึงมันก็จะ
ได้ทีละคันสองคันนะคือจบ
ว้าพี่รุตีใส่เสือเฮา
พื้นที่มันได้
เอาหมอนอิงหรือเปล่านะใส่เสื้อหมากกะแหลงน่ะ
ตรงหลังไง
หมอนอิงใช่ไหมน่ะ
ใช่ แต่ตัวเล็กนะของพี่
เหมือนกันเป๊ะเลยแต่งตัวเหมือนกันเป๊ะ
ปล่อยผม
ตัวเล็กไม่ได้ใช้นั่นน่ะตัวเล็กมัน
เลย
ปล่อยพอเขาเขาถามว่ามีเสื้อมาขายไหมครับ
เอาไปน่ะไม่ได้ใช้นะตัวเล็กของค่อย ของผู้บริหาร
มีค่ะมี
มีครับมาเลยครับ
วันนี้มีเสื้อมาขายแต่ว่ามีเป็นบางไซส์
เสื้อก็มีครับ
มีเป็นบางไซส์นะครับ
นะคะ
บัตร บัตรก็มีเด้อวันที่สามสิบ
บัตรก็มี
บัตรวันที่สามสิบก็มีนะคะ
อ๋อนี่ใครอยากมากระถินลูกสาวมาซื้อบัตรมาสนับสนุนบัตรการกุศลหน้างานได้เลยนะครับวันนี้พ่อเอกเอามาไม่เยอะครับเอามาประมาณแสนกว่าใบครับผม
ใช่ค่ะแสนใบ
เอ๊ะ
ขายบัตรยังบ่ทันได้พบห้าร้อยใบอยู่
เอาเหรอ
โอ้ยว่าจังสั้นเซลานา
ครับ เอาอีหลีเด้บ่ได้เว้าเล่นเด้
เซลานาลาบ่ได้เด้ค่ะ
นี่มาช่วย
ขายบัตรมาจักมื้อแล้วฮะสองอาทิตย์แล้วบ่
มา ใบ
ได้บ่ทันถึงห้าร้อยใบ
ใบใบละเท่าไหร่พ่อ
สิฮอด
ลอย
ร้อยยี่
งาน
เช้าจ้า
ร้อยยี่สิบ
แล้ว
พี่
ร้อยโอ้ยร้อยยี่สิบเหรอทำบุญเข้าวัด
สิมีเงินจ่ายค่าหมอลำบ่นี่
สิฮอดงานแล้วเนี่ย
เอ็นดู
เอาร้อยยี่ร้อยสาวนี้พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะนี่แล้วก็แบบ
แม่นค่ะ
กำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์ใส่ชุดเพชรขึ้นเวทีนะจ๊ะ
โอ้ยหนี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 
สิฮอดงานแล้วเดือนหน้านี้บัตรขายบ่ได้ได้อยู่ เสียใจอยู่เด้เนี่ย
ขายบัตรได้เงินสองหมื่นกว่า
หมอลำ
ยังพ่อยังไม่พอค่ะ
หมอลำสามแสนห้า
สิได้ค่าหมอลำบ่ล่ะ
อันมัดจำหมอลำหมดไปเท่าไหร่แล้วดิ
โอ้ยคือบอกจั่งซี้
อุ๋งอิ๋งหมดจากใช่
ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อนครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ มื้อแลง ยี่สิบสาม กันยาพ้อกันครับ
ที่เราได้รูปใหญ่ๆเนี่ย
ตลาดกินซ่ารังสิตครับ
ฮะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ได้รูปใหญ่ๆเนี่ย